วันนี้เขยน่านจะพาท่านผู้ชมไปชมงาช้างดำ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านกันนะครับ งาช้างดำซึ่งเป็นวัตถุมงคลคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่านนะครับ โดยพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ตั้งอยู่ในบริเวณหอคำหรือคุ้มของอดีตเจ้าผู้ครองนครน่านนั่นเอง งาช้างดำ นะครับมีลักษณะเป็นปรียาวประมาณ 97 เซนติเมตร วัดโดยรอบส่วนที่ใหญ่สุดก็ประมาณ 47 เซนติเมตรนะครับ สันนิษฐานว่าเป็น งาข้างซ้ายนะครับแล้วก็มีน้ำหนักรวมโดยประมาณ 18 กิโลกรัมนะครับ แหล่งที่มาของงาช้างดำนะครับก็คาดว่าน่าจะมาจากเมืองเชียงตุงนะครับแต่ว่า มี2แนวคิดครับในความเป็นมานะครับแนวคิดที่1ก็พูดถึงว่าในสมัยของเจ้าสุมนเทวราชซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่ 58 นะครับก็ประมาณพ.ศ. 2353 ถึง 2368 นะครับ ได้มีพรานคนน่านเข้าป่าไปล่าสัตว์นะครับแล้วก็ เดินล่าไปจนถึงเขตเชียงตุงนะครับปรากฏว่าเขาไปพบซากช้าง อยู่ในห้วยนะครับแล้วก็เป็นช้างที่มีงา ใหญ่มากนะครับพอดีในระหว่างที่พบก็มีพรานชาวเชียงตุงมาพบด้วยนะครับจึง แบ่งงาช้างกันคนละข้างนะครับซึ่งต่างฝ่ายต่างก็เอาไปถวายเจ้าเมืองของตัวเองนะครับต่อมาเจ้าเมืองเชียงตุงจึงได้ ส่งสารมาทูลเจ้าสุมนเทวราชว่าตราบใดที่ งาคู่นี้ไม่สูญหายเมืองน่านกับเมืองเชียงตุงก็จะเป็นมิตรไมตรีกันตลอดไปนะครับ แต่ที่แนวคิดที่2นะครับพูดถึง ช่วงที่น่านยกทัพไปล้อมเมืองเชียงตุง ก็ล้อมกันอยู่หลายเดือนทำให้ชาวบ้านเชียงตุงเนี่ยเดือดร้อนนะครับจนโหรเมืองเชียงตุงได้ทูลเจ้าเมืองว่า ความเดือดร้อนเนี่ยมันเกิดเพราะมี งาช้างดำอยู่ด้วยกันนะครับ วิธีแก้ที่ดีคือต้องแยกออกจากกันนะครับหลังจากนั้นเจ้าเมืองจึงนำงาช้างดำกิ่งหนึ่งมอบให้กับกองทัพเมืองน่าน แล้วก็ทำสัตย์สาบานว่าจะเป็นมิตรกันตลอดไป ส่วนครุฑที่แบกงาช้างดำนะครับก็แกะจากไม้สักโดยช่างตระกูลน่าน เมื่อปีพ.ศ. 2465 นะครับ เนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยมีข่าวว่าเจ้าฝ่ายเหนือบางเมืองเนี่ย คิดแข็งข้อก่อการกบฏต่อราชวงศ์จักรีนะครับ เจ้าผู้ครองนครน่านจึงสั่งให้ ทำพระครุฑขึ้นมาแบกรับงาช้างดำซึ่งเป็นวัตถุ มงคลคู่บ้านคู่เมืองของนครน่านไว้เนี่ยเพื่อเป็นการให้เห็นว่านครน่าน ยังคงจงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ไม่เสื่อมคลาย อันนี้คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมน่านกับราชวงศ์จักรีถึงมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ ภายในตู้แก้วซึ่งเป็นพื้นที่จัดแสดงงาช้างดำนะครับ นอกจากว่า ตัวงาช้างดำซึ่งเป็นหลักแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นพระพุทธรูปไม้ทรงเครื่องประทับยืน พระพุทธรูปไม้ปางมารวิชัย งาช้างของพลายบุญเป่งซึ่งเป็นช้างของเจ้าอนันตวรฤทธิเดชซึ่งเป็นเจ้าองค์ที่ 62 รวมทั้งเตียบซึ่งเป็นภาชนะใส่ของศิลปะล้านนานะครับ ถ้าท่านมีโอกาสขอเชิญมาท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เมืองน่านเมืองเก่าที่มีชีวิตด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ